เรื่องโดยพี่ตุ๊กปอง ภาพโดยพี่โอมรัชเวทชึกชักชึกชัก ชึกชักชึกชักชึกชักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ แมวน้อยเหมียวเหมียวมักมักแมวน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ ชึกชักชึกชักชึกชัก
ชิคชิคชุงชาชลาชิงแช
ใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ
ชุงช้างชิงชุง
หมาน้อยป๊อกป๊อกบักบัก
ช้างช้างชิงชักชักชัก
หมาน้อยน่ารัก
ช้างช้างชัก
มาขึ้นรถไฟไม่เอาเข้าปากนะคะ
ดึงตึงตึง ตึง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 
ชึกชัก ชึกชักชึกชัก
ตึงตึง
ใครหนอน่ารัก
ตึง
มาขึ้นรถไฟ
ตึงตึง
ช้างน้อยแปรนแปรนปักปักช้างน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ สีเขียวดูสิพี่หมีนั่งสีแดง คุณแมวนั่งสีเหลือง คุณหมานั่งสีชมพู
แล้วพี่ช้าง
คุณช้างนั่งสีเขียว
แล้วคุณช้างจะนั่งสีอะไรน่าจะนั่งสีเรนโบว์หรือเปล่า
คุณช้างนั่งสีเขียวจริงด้วย ชึกชักชึกชักชึกชักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ เสือน้อยโฮกโฮกฮักฮักเสือน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ สี แดง ชึกชัก
แล้วคุณกบ
ชึกชัก
จะนั่งสีอะไรนะจะนั่งสีลงเรนโบว์หรือเปล่าคุณนกจะนั่งหรือเปล่าใครจะนั่งนะ
สีอะไรนะ ใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ กบน้อยอบอบอักอักกบน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟ สีฟ้า ชึกชักชึกชักชึกชักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ ไก่น้อยกุ๊กกุ๊กกักกักไก่น้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟสีอะไรคะ
อุ๊ยไก่น้อยจะนั่งสีอะไรนะ
สีอะไรนะ
สีเรนโบว์หรือว่าสีม่วงนะ ลองมาดูไก่น้อยกันว่าไก่น้อยจะนั่งสีอะไรนะ
สีม่วงชึกชักชึกชักชึกชักใครหนอน่ารักมาขึ้นรถไฟ
แล้วนกน้อยจะนั่งสีอะไรกันนะ
นกน้อยจิบจิบจักจัก
จะนั่งสีอะไรนะ
นกน้อยน่ารักมาขึ้นรถไฟค่ะ
มาเดี๋ยวก่อน สี จะมานั่งสีอะไรนะสีเรนโบว์แน่ๆเลย
สีอะไรนะ สีเรนโบ
เรนโบว์จริงด้วย
ว์ ชึกชักชึกชักชึกชัก
ชิกชักชักชักให้หนอน่ารัก
ทุกตัวน่ารัก มาขึ้นรถไฟ
และขึ้นรถไฟ
ปูนปูนชึกชักชึกชักใครเนาะน่ารักมาขึ้นรถไฟ
ปัก จับเอาอันนี้อีก
จบแล้ว